ผีนางตานีในสวนกล้วย ในคืนเดือนเพ็ญที่แสงจันทร์สาดส่องสว่างเต็มท้องฟ้า ที่สวนกล้วยตานีเก่าแก่ของบ้านหลังหนึ่ง มีเสียงลมพัดผ่านใบกล้วยดังซูซู ชาวบ้านเล่าว่า ใต้ต้นกล้วยตานีนั้น มีผีนางตานีสวยสง่าปรากฏตัว เธอเป็นหญิงสาวผิวขาว ใบหน้าสวยงามราวกับเทพธิดา แต่สายตาของเธอกลับเปล่งประกายความลึกลับ และน่ากลัวในคราเดียวกัน คืนหนึ่ง หนุ่มชาวบ้านที่ไม่เชื่อเรื่องผี เดินเข้าไปในสวนกล้วย ทันใดนั้น หญิงสาวในชุดขาวปรากฏตัวอย่างช้าๆ เธอยิ้มหวานและชักชวนให้เขาเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ ฉันคุ้มครองที่นี่และทุกสิ่งที่อยู่ในนี้ หนุ่มคนนั้นรีบถอยออกมา แต่เสียงกระซิบของนางยังติดอยู่ในหัวใจ ชาวบ้านต่างเชื่อว่า ผีนางตานีปกป้องสวนกล้วยและทรัพย์สมบัติของเจ้าของ และใครที่กล้ารุกล้ำจะได้รับคำสาปจากนางตานีตลอดไป